เรียกว่าเดินหน้าทำความดีอย่างต่อเนื่องเลยก็ว่าได้สำหรับพระเอกหนุ่มซุปตาร์อย่างณเดชน์ คูกิมิยะ นอกจากว่าจะชอบเข้าวัดทำบุญแล้วเจ้าตัวยังเดินหน้าช่วยเหลือคนที่ลำบาก และชอบช่วยเหลือสังคมอยู่บ่อยๆ อย่างล่าสุดในอินสตาแกรมของแม่แก้วได้ออกมาโพสต์อัปเดตเรื่องราวดีๆ หลังจากที่ณเดชน์ได้มอบทุนการศึกษาช่วยเหลือนักเรียนที่จังหวัดอุดรธานี โดยโพสต์นี้นะคะแม่แก้วระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า ทุนการศึกษาจากพี่ณเดชน์ครูจ๋าเป็นตัวแทนมอบทุนการศึกษาได้เรียนต่อ ให้กับน้องๆทั้งสองคน ขอให้สำเร็จในความตั้งใจทุกประการ ขอบคุณท่านผู้อำนวยการ วิทยาลัยการอาชีพกุมภาวาปี และขออนุโมทนาสาธุกับลูกณเดชน์ด้วยนะครับ #วิทยาลัยการอาชีพกุมภาวาปีจังหวัดอุดรธานี